ผมก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือน้อยแต่ว่ามันได้ทำความอ้วนของผมเนี่ยทำให้เกิดปัญหา หาเสื้อผ้าใส่ก็ยาก challenge ก็คือปลูกไผ่ซางหม่น100 ต้น ผมจะลดไขมันเนี่ยได้กี่กิโลแคลอรี่กันครับ โอเคไปดูกัน ยังไหว ยังไหว สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมเคนนะครับ คุณอยู่ในรายการ ฟาร์มฟิตพิชิตอ้วน ความอ้วนของผมเนี่ยทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ และปัญหาอื่นๆมากมายทั้งหาเสื้อผ้าใส่ก็ยาก เนี่ยอย่างเสื้อตัวเนี้ยเนี่ยผมกว่าจะหามาใส่ได้นี่แบบโอ้โห ก็คือ อย่างที่รู้กันนะครับ ด้วยน้ำหนักตัวที่มากของผมเนี่ยทำให้การใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยก็ยากขึ้น การทำงานการทำกิจกรรมอะไรก็เหนื่อยง่ายไปหมดเลยนะครับ ผมก็ เลยมาหาวิธีออกกำลังกาย และได้เพิ่มสีเขียวให้กับโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันครับ และวันนี้ผมมาพร้อมกับ challenge ก็คือการปลูกต้นไม้ ต้นไม้ที่ผมเลือกที่จะมาปลูกในพื้นที่ของผมเนี่ยก็คือต้นไผ่ซางหม่น challenge ก็คือปลูกไผ่ซางหม่น100 ต้น ดูนะครับว่าผมจะลดไขมันเนี่ยได้กี่กิโลแคลอรี่กันครับ โอเคไปดูกัน แล้ววิธีปลูกต้นซางหม่นของผมก็คือขุดหลุมเท่าขนาดของถุงดำนะครับ แล้วก็ฝังเลยครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ย ฝนเพิ่งตกลงมา ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยติดง่าย โอเคครับ แล้วก็ดินขุดง่ายด้วยเบาแรงผมเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเช้า วันแรกของการออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงครับ ผมได้ปลูกไปได้แค่10 ต้นเองแล้วก็ขนต้นไม้ลงจากรถมาวางไว้ เผาผลาญพลังงานไปได้500 กิโลแคลอรี่ครับโอ้โห เหนื่อยมากๆเลยครับ ทุลักทุเลสุดๆ โอเคครับ กินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ ข้าวเช้าเนี่ยผมก็คือในอาหารทุกมื้อเนี่ยที่ผมจะลดน้ำหนักเนี่ยผมจะไม่ใช้วิธีการที่จะต้องอด นะครับ การอดอาหารเพื่อให้ลดน้ำหนักเป็นอะไรที่ผิดธรรมชาติของคนนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยน้ำหนัก100กว่าโล แล้วลดมา70กว่าโลภายในระยะเวลาไม่ถึง3เดือน แต่ว่าตรงนั้นน่ะทำให้ร่างกายผิดเพี้ยน มันทำให้เกิด yoyo effect นะครับ อาหารที่กินเนี่ยก็คือจะเป็นอาหารที่เราเลือกกินดีกว่า ลดมันไม่ต้องอดครับ กินให้เราอิ่ม โอเคครับ ลุยลุย มื้อเช้าวันนี้ก็มี มะละกอ อันนี้คือแม่ผมผัดแบบไม่ใช้น้ำมันนะครับ แล้วก็หมูทอดโดยที่ใช้เครื่องทอดไร้น้ำมันกับมัน อันนี้ปลาหมอ นี่ปลาหมอทอด กินกับน้ำปลาข้าวนี่ก็ประมาณ2ทัพพี2ทัพพีไข่ต้มกับผักต้มกับ และเหตุผลที่ผมเลือกที่จะปลูกไผ่ซางหม่นเนี่ยจริงๆเป็นพืชที่ทนแล้งมากนะครับ แล้วก็ปลูกได้ทุกที่ในประเทศไผ่ซางหม่นเนี่ยเป็นไผ่ที่มีลำต้น เนี่ยใหญ่ นี่มันยังเล็กอยู่อันนี้คือกิ่งมันนะครับเนี่ย ความใหญ่ของไผ่ซางหม่นเนี่ยครับจะใหญ่กว่าแขนผมอีกนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยสูงได้ถึง20-30 เมตรกันเลยทีเดียวไผ่ซางหม่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจของเราก็คือใช้ประโยชน์อย่างเช่นทำไม้จิ้มฟันทำตะเกียบ แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ แม้กระทั่งทำร้านกาแฟทำเอาไปตกแต่ง บางที่เนี่ย เอาไปทำบ้านกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ช่วงนี้เราก็ผมเลือกที่จะปลูก ในหน้าฝน กดเหยียบไปเดี๋ยววันนี้เนี่ยลมแรงมากเลยครับ ดีไม่ดีเนี่ยฝนอาจจะตกก็ได้วันนี้ สมมติว่าถ้าเป็นข้อสงสัยนะครับทำไมผมถึงปลูก โดยที่ไม่กำจัดหญ้าเลยเนี่ย เพราะว่าหญ้าเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์เยอะนะครับ เช่น ถ้าช่วงไหนเนี่ยฝนมันทิ้งช่วงเนี่ย มันจะสามารถ รักษาความชุ่มชื้นของดินไว้ให้เราได้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อมีหญ้าอยู่รอบๆเนี่ย แดดเนี่ยเขาก็จะส่องไม่ถึง หรือส่องถึงน้อย น้ำในดินเนี่ยก็จะระเหยน้อยลงครับ อันนี้คือสรุปทั้งวันนะครับ ผมมาปลูกต้น ไผ่ซางหม่น ตอนเช้าเนี่ย1ชั่วโมง แล้วก็ตอนเย็นอีก1ชั่วโมง แล้วก็รวมกิจกรรมทั้งวันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ 1,300 กิโลแคลนะครับเผาผลาญไปได้ประมาณนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มื้อเย็นนะครับ จากกับข้าวเมื่อเช้านี้ก็มี ปลาหมอ แล้วก็ ผัดมะละกอนี่ เห็นไหมผัดมะละกอแต่ผม ใส่ไข่ขาว ทอดแบบไร้น้ำมันกับไข่ไก่1ฟอง เพิ่มโปรตีนนะครับ แล้วก็ข้าว2ทัพพีเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่2นะครับ ที่ผมมาออกกำลังกายในสวน ก็คือการปลูกไผ่ซางหม่น เมื่อวานเนี่ยผมปลูกได้อยู่ประมาณ 40 ต้น ถือว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกเนาะหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากโหร่างกายนี่ก็ถามว่ากล้ามเนื้อ ทุกส่วนเนี่ยได้ใช้งานนะครับ ตั้งแต่ขาขึ้นมายัน ไหล่ยันหลังยันแขน มีอาการปวดเมื่อยเล็กน้อยแต่ก็โอเคยังไหวอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาปลูกกันต่อเลย เมื่อวานเนี่ยผมมาสายกว่านี้หน่อย มีแดด แต่วันนี้แก้มือใหม่ ตอนเนี้ย เกือบ6 โมงเช้าแล้วครับ ก็แดดอ่อนๆ <laughs> โอเคลุย ชิวๆครับ ชิวๆครับ ชิวมาก ยังไหวอยู่ครับ ยังไหวอยู่ครับ หายใจไม่ทันเลย โอเคครับไปลุยต่อ สู้ หมดแล้ว ไม่ได้ปลูกต้นไผ่หมดนะครับ หมดแรง พักกินน้ำแป๊บนึงครับ 7 นาฬิกาครับ ปลูกใกล้หมดแล้วครับ เท่าที่เหลืออยู่ก็บนรถเนี่ยครับ ประมาณ10 กว่าต้น ตอนแรกเราปลูกฝั่งนู้น ตรงนู้น นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาปลูกตรงนี้บ้าง แล้วก็อนาคต มีโปรเจกต์กิจกรรมที่ผมจะทำเกี่ยวกับไผ่เนี่ยอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันด้วยนะครับ อาหารเช้าวันนี้ครับ ปลานิลนึ่ง แล้วก็ ผักต้ม ไข่ทอด ใส่ใบผักหวาน ข้าว2ทัพพีเหมือนเดิมครับก็วันนี้ก็มีทั้งโปรตีนทั้งผักโอเคครับ กินด้วยกันนะครับ สวัสดีช่วงเย็นนะครับวันนี้ลุยกันต่อเหลือ10ต้นสุดท้ายละ ลุย ช่วงนี้ฝนขาดช่วงด้วยครับ แย่เลย เจอดินแข็งเข้าให้ เจองานหินเข้าแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนว่าทรายละเอียดเนี่ยมันพัด มาทับถมกันอยู่ตรงนี้มันก็เลยแน่นแน่นกว่าปกติ แม้แต่หญ้าเนี่ยก็ขึ้นยากแล้วก็น้ำเนี่ยไม่ขังด้วย เห็นไหมครับขุดลงไปตั้งลึกเนี่ยมันยังไม่เจอน้ำเลยครับจริงๆตรงเนี้ยมันก็เป็นทางผ่านของน้ำนะ ขนาดเป็นทางผ่านของน้ำก็ยังไม่มีเลย ถ้าวันนี้อยากภาวนาให้ฝนตกจังเลย ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยพวกเนี้ยผมก็ต้องเอาน้ำมาลด แต่ไม่เป็นไรครับได้ออกกำลังกายโอเคครับลุย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ challenge ปลูกต้นไผ่ซางหม่น100 ต้น นับว่าเป็นภารกิจแรกที่หินพอสมควรเลยผมก็ลืมนึกไปว่าต้นไผ่ซางหม่นเนี่ยเขาใส่ถุงมาในถุงมันใหญ่ พอถุงมันใหญ่แล้วเนี่ยผมก็ต้องขุดหลุมให้มันใหญ่ขึ้นโอ้โห ก็เลย เหนื่อยตอนแรกคิดว่า จะปลูกแค่วันเดียวก็คือช่วงเช้า1ชั่วโมงตอนเย็น1ชั่วโมงผมจะทำเฉพาะตอนที่ไม่มีแดดแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากได้ปลูกต้นไม้แล้วเนี่ย มันก็ทำให้สุขภาพผมเนี่ยแข็งแรงไปด้วยก็คือได้ออกกำลังกาย แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้ประมาณ500กิโลแคลอรี่ นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือน้อยแต่ว่า มันได้ทำนะครับถ้าเทียบกับวันแรกอะวันแรกเหนื่อยกว่านี้เยอะเลยครับอันนี้แค่วันที่2เองผมรู้สึกเหนื่อยน้อยลงมากเลยนะครับก็แปลว่าร่างกายผมมันก็แข็งแรงขึ้นแค่วันเดียวนะครับระบบหายใจผมดีขึ้นเลยวันแรกที่ผมมาทำตรงนี้ครับแค่ช่วงเช้าเนี่ยผมเกือบเป็นลมเลย มันมีจังหวะที่ผมแบบต้องแอบไปนอนในรถอยู่ประมาณ5นาที เพราะว่าหายใจไม่ทัน มันแค่ขนต้นไผ่ซางหม่นลงจากรถนะครับ แค่นั้นก็เหนื่อยแล้ว แต่พอมาวันที่2เนี่ยก็ ก็เหมือนกับว่ารู้จักกำลังตัวเองมากขึ้น แล้วก็ รู้สึกดีครับ รู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีความรู้เรื่องการปลูกต้นไม้ การทำสวนอะไรพวกนี้ก็แนะนำผมเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งอะไร คือเป็นคนที่อยากจะออกกำลังกายว่างั้นเถอะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะ ทำกิจกรรมแบบนี้ไปด้วยกันนี่ ทำไปพร้อมผมได้เลยนะครับ ผมจะลงคลิปแบบเนี้ยเป็นประจำเลย ผมจะทำให้ได้เลย แต่ว่าผมจะมาที่นี่ทุกวันแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะ ออกกำลังกายไปพร้อมกันได้ โดยไม่ต้องทำสวนไม่ต้องขุดดินก็ได้ครับทำอะไรก็ได้ครับ ที่บ้านทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำ นะครับ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามกันฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ฟาร์มฟิตพิชิตอ้วนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ